เอ้ยเร็วๆนี้คนที่คุณแอบชอบคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณสงสัยว่าเขาชอบคุณน่ะเขากําลังจะเข้ามาจีบคุณแล้วนะเฮ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขากําลังวางแผนอยู่นะว่าจะเข้าหาคุณยังไงหรือว่าอาจจะวางเกมอยู่วางหมากอยู่นะออว่าจะเข้าหาคุณแบบไหนอย่างไรดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเร็วๆไวๆนี้เขาเข้ามาจีบเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเออพราดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอะตั้งใจจะเข้ามาจีบคุณอยู่แล้วหรือมีความตั้งใจที่จะเข้าหาคุณอยู่แล้ว ยังอยากหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของคุณเพิ่มมากขึ้นนั่นหมายความว่าทุกเวลานี้เป็นไปได้เนนหลือเกินว่าคุณอาจจะเห็นเขาสอบคุณมากขึ้นนะอาจจะสอบให้เห็นโจ่งๆเลยแจ้งๆไปเลยว่าสอบหรือครั้าบางทีอาจจะไม่ได้แสดงตัวว่าสอบแต่ไปสืบสอบหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของคุณไว้ะอเพื่อที่จะหาทางเข้าหาคุณอะเออพราะดูจากพนักงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเข้ามาจีบคุณแน่เราเริ่มเข้ามาแน่วางแผนอยู่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของตัวคุณอยู่ว่าจะเข้าหาคุณยังไงเข้าหาคุณรูปแบบไหนนะหรือว่าจะคุณชอบอะไรคุณไม่ชออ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 บะะะะะไไรรรเเเเเเเคคค้้าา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 กกกกกลัััังงงงททททททีีีีี์์่่่่่่่่่่ยยยวววืืขขุุณณูููููนนพพพพจจหดถถถถฒมมสธ โอเคกลายต้องไหนอยู่ไหนแล้วก็แชร์กับนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยัน,นรับพลังงานของคนะไเอ็นดีด้นะ